สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม Sword Art Online Variant Showdown กันอีกครั้งนะครับผมเนื่องจากครั้งที่แล้วนะผมลงเกี่ยวกับวิธีการชนะบอสตัวสุดท้ายของโหมด Easy นะครับผมแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเคลียร์แบบ 3 ดาวได้นะฮะเพราะว่าเวลามันดันหมดซะก่อนนะผมมันไม่ทันเวลานะฮะก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์จากคุณฮานาซากุด้วยนะผมที่แนะนำวิธีเข้ามานะผมว่าตอนตีบอสเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ skill 1นะผมเพราะว่าการใช้ skill 1เนี่ยมันจะน็อกให้บอสกระเด็นออกไปนะผมให้เน้นไปที่การตีธรรมดากับ skill 2วนไปนะผมพร้อมกับกดสวิตช์ในการหลบ damage นะฮะทำอย่างนี้มันจะได้ rush gauge ที่ไวกว่าเดิมนะผมแล้วจังหวะที่ rush gauge มันขึ้นมานะผมตอนที่เรากดแล้วนะผมเวลามันจะหยุดนะฮะมันจะไม่นับถอยหลังเลยนะผมทำให้เรามีเวลาพอที่จะฆ่าบอสได้ทันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองทดลองไปใช้ดูกันนะผมว่ามันจะสามารถที่จะพิชิตบอสเราได้ 3 ดาวไหมนะฮะแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูกันในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปนะผมแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองด้วยนะครับผมโอเคผมถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ
エネミー討伐ね。頑張りましょう。
โอเคมาเริ่มมาจากการพุ่งเข้าไปโจมตีด้วย skill ธรรมดาก่อนนะผมแล้วก็สวิตช์นะฮะกดแต่ skill 2แล้วก็สวิตช์นะผมสวิตช์เอาไว้หลบ damage นะผมถ้าไม่มีก็ตีธรรมดาไปก่อนนะฮะเราก็จะพยายามกดสวิตช์หลบ damage ไปเรื่อยๆนะผมแลกไปเลยนะฮะ นี่ไง จิ้มเข้าไปครับสแปมเข้าไปครับ spam skill 2เข้าไปครับผมแล้วก็สวิตช์นะฮะถ้าเห็นบอสง้างมืออยู่ก็กดสวิตช์ได้เลยนะผมก็จะได้ just switch พอดีนะผมยิ่งคิริโตะ just switch ได้นะผมจะลด cooldown skill ด้วยนะฮะก็จะทำให้เราสามารถ spam skill ใส่บอสได้เรื่อยๆนะผมกดไปเรื่อยๆนะผมตอนนี้ได้ 42%แล้วนะผมเก็บให้ถึง 100%นะผมเราจะได้กดสแปมรัวๆได้มากกว่านี้นะผมน่าจะพอที่จะสามารถ kill บอสได้ภายในการกดแค่ครั้งเดียวเลยนะผมหลังจากที่เกจมันเต็มนะฮะ กดไปเรื่อยๆครับผมสวิตช์ให้ตรงจังหวะนะฮะพยายามสวิตช์ให้เป็น just switch นะครับผมแล้วก็กด spam skill 2ไป skill 1อย่าใช้นะฮะถ้าใช้แล้วบอสมันจะกระเด็นมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับผม ตีธรรมดาครับเน้นตีธรรมดานะผม ตีธรรมดาแล้วก็สวิตช์แล้วก็กด skill 2นะผม นี่ไง ใกล้แล้วครับผม94แล้วฮะ95 96 97โอเค98 99 99แล้วกดเลยครับผมเวลาจะหยุดนะผมตอนที่กดนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับผม skill 2สวิตช์ skill 2สวิตช์ไปเรื่อยๆนะผมแต่อย่ากดเพลินจนลืมกด ulti นะผมพยายามสังเกตหลอดสีแดงๆใต้หลอดเลือดด้วยนะครับว่ามันลดใกล้จะหมดหรือยังนะผมก่อนหมดก็ให้จบด้วย skill finishing skill นะฮะอันนี้ก็กดสวิตช์ไปก่อนแล้วก็ตีด้วย skill 2ไปก่อนนะผมสลับไปเรื่อยๆนะฮะมันไม่มี cooldown นะผมอันนี้เกจก็ใกล้จะหมดแล้วนะผมเลือดบอสก็ใกล้จะหมดเช่นกันนะผมขออีกนิดนึงนะผมอีกนิดนึงฮะแล้วก็เตรียมใช้ ulti เลยครับผมโอเคกด ulti เลยครับผมเรียบร้อยนะฮะคิดว่าน่าจะปิดพอดีเลยนะผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับแตกนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้3ดาวไหมนะฮะ
つい熱くなっちゃった。
โอเคครับผมก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับด่านสุดท้ายนะผมได้ 3 ดาวด้วยนะฮะก็ลองเอาไปใช้กันดูนะผมว่าสามารถผ่านแบบ 3 ดาวได้ไหมนะครับผมแล้วก็แวะมาบอกกันด้วยนะผมว่าทำแล้วมันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับผม แล้วก็คืนนี้นะผมตัวละครใหม่ชินอนน่าจะเข้ามาช่วงเวลาตอนตี 2ของบ้านเรานะผมก็ใครที่รอน้องมาก็เตรียมเพชรไว้พร้อมเลยนะผมจะเข้ามาเป็น Release Special Scout Part 2นะผมก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปนะผมแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน
負け惜しみ。